นี่
ขอโทษครับ คุณเป็นไงบ้างครับ
นี่แกตาบอดหรือไง
เฮ้ยรองเท้าคุณเปื้อนเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ อ๋อ คุณเหยียบมือผมทำไมอ่ะ
แล้วใครใช้แกมาทำรองเท้าฉันเปื้อนล่ะ
แต่งตัวก็ดีอ่ะคำขอโทษสักคำยังไม่มี
ทำไมแกจะทำไมฉันเอาสิปล่อยมาตรงนี้เลย
วิรดา มีอะไรกันหรือเปล่า
คุณรณภพขาไอ้สกปรกเนี่ยมันทำรองเท้าวีเปื้อนค่ะ
นี่ใช่นพณัฐหรือเปล่า คุณมาอยู่ไหนที่เนี่ย
คุณโอครับพอดีผมไม่ทันระวังแล้วชนรองเท้าของคุณผู้หญิงเลอะครับผมจะเช็ดให้แต่คุณผู้หญิงก็ทำร้ายผมอีกอ่ะ
แล้วแกจะทำไมน้อยไปด้วยซ้ำคุณรณภพขาดูสิคะรองเท้าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ของวีอะเลอะไปหมดเลยเพราะแม่งเนี่ย
นพณัฐพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ผมเลิกจ้างคุณ
คุณรณภพครับผมขอร้องนะครับพอดีผมเลี้ยงครอบครัวที่บ้านคนเดียวอะครับขอร้องนะครับอย่าให้ผมออกนะครับคุณวิ่งครับช่วยพูดกับคุณนายหน่อยได้ไหมครับนะครับ
คุณรณภพขาเรารีบไปจากตรงนี้เถอะค่ะเดี๋ยวกลิ่นสาบคนจนมันจะติดตัว
คุณจะให้ผมออกใช่ไหมงั้นคุณก็จ่ายเงินชดใช้มา
เงินเดือนแกเท่าไหร่แกรู้ไหมว่ารองเท้าคู่นี้ของฉันมันเท่าไหร่เงินเดือนก็จ้อยร่อยอย่างแกจะมีปัญญามาชดใช้เหรอ
นี่นพณัฐรองเท้าของแฟนผมเนี่ยมีค่ามากกว่าเงินเดือนของคุณอีกนะ
คุณรณภพคะรีบไปเถอะค่ะ
คุณหนูคะ ใช่คุณหนูหรือเปล่าคะ คุณหนูรีบกลับไปรับมรดกเถอะนะคะ
ผมเหรอ คุณจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ คุณก้องภพอะเคยเปิดรูปคุณหนูให้ดิฉันดู หนูรีบกลับไปเถอะนะคะ
นี่คุณ ผมจะบอกอะไรให้นะคุณก็เห็นเนี่ยผมเป็นแค่กรรมกรผมไม่มีเงินให้คุณหลอกหรอก
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหนู
นี่คุณ ผมบอกแล้วว่าผมไม่มีเงินจะอะไรผมนักหนา
งั้น เดี๋ยวคุณหนูรับนามบัตรนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรอ่ะ คุณหนูเรียกใช้ดิฉันได้ตลอดเลยนะคะ
เออครับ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 
นพนัทแกมาอะไรที่เนี่ย
อย่าบอกนะ นี่คือแฟนเก่ายาจกของคุณอะที่คุณเคยเล่าให้ฟังอะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ
ก็แฟนใหม่ไงไอ้โง่
ไหนๆคุณก็เห็นแล้วฉันก็จะพูดความจริงเลยแล้วกันนะก่อนหน้าที่เราเลิกกันไปอ่ะคุณใช้หนี้ให้ฉันฉันก็ถือว่าเป็นค่าเลิกของเราแล้วกันต่อไปเนี้ยเราสองคนจบกัน
อะไรนะเงินทั้ง200,000อ่ะมันเงินเก็บทั้งหมดของผมเลยนะพอใช้หนี้หมดคุณก็
เฮ้ย ไปห่างๆเลย เป็นคังคกคิดจะกินเนื้อหงส์งั้นเหรอดูสารรูปตัวเองด้วย
แก
นี่แกทำอะไรอ่ะ หน้าไม่อายแค่เงิน1 ล้านแกยังไม่มีปัญญาซื้อบ้านน้องชายฉันเลยมาขอฉันแต่งงานเหรอ คุณอานนท์เราไปกันเถอะ ปล่อยนะ
ลี
ปล่อยฉัน
นี่จะไปเลยนะ
ปล่อย
เฮ้ยคำอะไรของมึงวะ
นี่ทำอะไรกันอ่ะอีกไปนะ